สวัสดีครับครูอุ้ยจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยนะครับ ใน อี พี นี้นะครับครูอุ้ยก็จะพาทุกๆคนนะครับ ไปทบทวนท่ารำตั้งแต่ท่าที่หนึ่งถึงท่าที่หกไปรับชมได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจดีๆให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ครูอุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย